TOYOTA WISH รถครอบครัวอเนกประสงค์7ที่นั่ง รถสวยสภาพดีราคาถูกที่คุณต้องเป็นเจ้าของ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมรถสวยสภาพดีต้องที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ แล้ววันนี้นะครับฟิลมาพร้อมกับการรีวิวรถครอบครัว 7 ที่นั่ง ถ้าพูดถึงรถครอบครัว 7 ที่นั่ง รถอเนกประสงค์ คงหนีไม่พ้นกับคันนี้อย่างแน่นอนกับ TOYOTA WISH นะครับผมเครื่องยนต์ 2.0 Q นะครับเกียร์ออโต้โมเดลปี 2004 นะครับซึ่งบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถ MPV นะครับเป็นรถ Compact 5 ประตู ซึ่งนะครับผมราคาถูกมากแล้วก็สภาพดีมากๆสำหรับคันนี้นะครับประวัติเจ้าของเดิมรู้เป็นอย่างดี และก็คันนี้นะครับผมใครใช้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ในราคาพิเศษนะครับถ้าเป็นรถใหม่ป้ายแดงณตอนนั้นนะครับผมจะอยู่ที่ราวๆล้าน ต้นๆนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะประมาณล้านต้นๆแต่วันนี้นะครับผม save งบไปเกินครึ่งล้านเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับฟิลขายเพียงแค่นะครับ 259,000 บาทเท่านั้น 259,000 บาทกับค่าตัว TOYOTA WISH คันนี้เครื่องยนต์ 2.0 Q นะครับเกียร์ออโต้โมเดลปี 2004 ซึ่งตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ความเป็นครอบครัวอย่างแน่นอน มาดูกันนะครับผมคันนี้น่าใช้แล้วก็น่าเป็นเจ้าของขนาดไหนสำหรับคันนี้นะครับในส่วนของด้านหน้าของตัวรถนะครับ TOYOTA WISH ถือว่าสวยงามสภาพดีนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 Q นะครับผมโมเดลเยียปี 2004 นะครับสำหรับคันนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับผมเครื่องยนต์เบนซินนะด้านหน้าของตัวรถนะครับผมตัวนี้นะครับพูดถึงในเรื่องของความเป็นเจ้าของเดิมคันนี้นะครับเจ้าของเดิมนำมา แลกเปลี่ยน turn กับรถ Fortuner นะครับเจ้าของเดิมอยู่ที่อำนาจเจริญนะครับรู้จักเป็นอย่างดีสนิทสนมกันด้วยนะครับในส่วนของคันนี้นะครับผมยังไม่ได้เก็บงานอะไรมากมาย ส่วนตาไฟนะครับผมเดี๋ยวจะขัดให้เพิ่มเติมนะครับอาจจะเหลืองนิดหน่อย แต่ทีนี้เราจะขัดให้สำหรับการเก็บงานนะครับคันนี้สามารถซื้อได้ทั้งผ่อนแล้วก็ซื้อได้ทั้งเงินสด ทีนี้พูดถึงในเรื่องของเงินสดโอเคคันนี้เงินสดนะครับผมราคา 259,000 บาทนะครับนะ เรื่องแวต 7% เดี๋ยวฟิลช่วยพิจารณาอีกรอบหนึ่งนะครับส่วนกรณีเงินผ่อนคันนี้ผ่อนได้ไหมผ่อนได้ครับคุณผู้ชมครับยอดจัดแต่ได้ยอดจัดไม่เยอะนะฮะยอดจัดอยู่ที่ 160,000 ฉะนั้นแล้วมันจะดาวค่อนข้างสูงแต่ทีนี้ใครที่มองหารถรุ่นนี้นะครับราคาประมาณนี้ที่ถ้าต้องการซื้อเงินสดก็ได้เหมือนกันมาคุยกันนะครับสำหรับด้านนอกของตัวรถครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่ายังคงดูดีนะครับน่าใช้ในราคาที่ถูกแล้วก็สุดคุ้มมากๆสำหรับคันนี้นะครับผมเดี๋ยวจะพามาดูนะครับ เป็นรถยนต์3แถว 7 ที่นั่ง ซึ่งตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ความเป็นครอบครัวนะครับผมด้านหลังของตัวรถนะครับ สวยงามตัวนี้นะครับฟิลพับเบาะด้านหลังมาตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผมตัวนี้สามารถวางของได้อยากให้ดูว่าตรงนี้มันสามารถวางข้าวของวางสัมภาระต่างๆ ได้เยอะ วางกระเป๋าจะไปเดินทางเที่ยวสถานที่ต่างๆ ตามธรรมชาติ เขาใหญ่เอ้ยอะไรอย่างนี้ ก็ไปได้หมดเลยละนะครับผมคุณผู้ชมครับไปทั้งครอบครัว happy มีความสุขอย่างแน่นอนในราคา 200,000 กลางๆ 259 ราคา 259,000 บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะนี่ดูในส่วนของด้านหลังของตัวรถนะครับผมรถสวยสภาพเดิมครับคุณผู้ชมครับสำหรับคันนี้ TOYOTA WISH เครื่องยนต์ 2.0 ปี 2004 นะครับผมมาดูที่ด้านหลังของตัวรถนี่ดูลักษณะให้ความรู้สึกหรูหรานะครับความเป็นแบบว่า ความสปอร์ตของตัวรถนะครับคันนี้นะครับคุณผู้ชมครับในส่วนของด้านหลังนี่ก็สามารถนั่งนะครับผมก็สามารถเข้าไปอีกด้านหลังอีกทีหนึ่งได้เหมือนกัน ก็ถือว่าสวยงามดูดีนะครับสำหรับคันนี้ นี่นะครับ รูปลักษณ์ของตัวรถภายในดูสะอาดสะอ้านนะครับ ราคา 259,000 บาทเท่านั้น 259,000 บาทเท่านั้น ตัวเบาะเองนะครับผมก็ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ถือว่ายังคงสภาพเดิมมากๆ เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีดำนะครับ ถือว่าสวยเลยสำหรับคันนี้ ทีนี้นะครับผมเดี๋ยวฟิวจะพามาดูในส่วนของด้านหน้า ทีนี้ห้องโดยสารนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างกว้างขวาง headroom ต่างๆ ก็ค่อนข้างสะดวกสบาย ทัศนวิสัยมองจากด้านหลังก็มองเห็นด้านหน้าได้อย่างกว้างไกลเหมือนกัน เช่นกันนะครับ ทีนี้นะครับผมมาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหน้านะครับสำหรับคันนี้เป็นอย่างไรบ้าง มาดูที่เลขไมล์นะครับหลาย ๆ ส่วนเป็นองค์ประกอบก่อนที่จะตัดสินใจเป็นเจ้าของนะฮะว่าน่าซื้อน่าเป็นเจ้าของไหมมาดูกันสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นป้ายฉลากสินค้านะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต นี่ราคานี้เลยนะครับผมนะครับปี 2004 จดปี 2005 นะครับสำหรับนะครับอุณหภูมิของตัวรถแอร์ต่างๆ ก็ เย็นปกตินะครับผมนี่นะครับให้ความรู้สึกที่เย็นเลยนะฮะนี่นะครับผม ส่วนเลขไมล์นะครับคุณผู้ชมครับมาดูที่เลขไมล์ของคันนี้นะครับเลขไมล์ 201,000นะครับ216,500 กิโลเมตรนะครับก็ถือว่า รถปี 2004 นะครับก็ ราวๆนี้แหละครับเลขไมล์ยังคงน่าใช้คุณผู้ชมสังเกตที่คอนโซลต่างๆนะครับยังคงใหม่ยังคงดูดีถือว่าเจ้าของเดิมเขาค่อนข้างดูแลรักษาดีคือมันเป็นรถหรูราคาแพงเมื่อสมัยก่อนนะครับราคาล้านต้นๆนะครับผมเป็นรถครอบครัวนะครับฉะนั้นแล้วนะครับเจ้าของเดิมค่อนข้างที่จะดูแลรักษาดีซึ่งเชื่อเลยแหละนะครับว่า รถกลุ่มนี้ ที่บ้านไม่น่าจะมีแค่คันเดียวจะมีหลายคันฉะนั้นแล้วคันนี้ไว้ขับเดินทางไปกับครอบครัวเป็นรถแบบ มินิ MPV เป็น Compact นะครับผมรถอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ความเป็นครอบครัวอย่างแท้จริงนะครับในเรื่องของแอร์คันนี้เย็นฉ่ำเลยทีเดียวนะครับผมมาพร้อมกับนี่นะครับผม หน้าจอแล้วก็เครื่องเล่นนะครับผมวิทยุ FM AM นะครับใส่ CD ได้ด้วย USB นะครับช่องเสียบ AUX ได้หมดเลยนะครับเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็ ติดมาให้พร้อมเรียบร้อยนะครับผมสำหรับคันนี้นะโอเคเป็นลูกเล่นต่างๆนะครับก็สามารถเลือกโหมดต่างๆได้นะครับก็ สามารถตัวนี้เป็นปุ่มมิวลองเลือกชมใครอยากจะให้ฟิลรีวิวให้ชมเพิ่มเติมก็แจ้งมานะครับผมนี่คือหน้าจอของตัวรถเลขไมล์ไปแล้วในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์แบบอัตโนมัตินะครับผมนี่เพิ่มความสะดวกสบายตำแหน่งเกียร์ก็วางได้สะดวกมือถนัดมือเลยทีเดียวล่ะนะครับผมนี่นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับมาดูในส่วนของ นี่นะครับผม เกียร์ต่างๆนะครับ พร้อมใช้งานนะครับรถสวยเดิมสภาพดีนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคันนี้นะครับมาดูกันต่อที่ นะครับผม ห้องเครื่องของตัวรถนะ สำหรับห้องเครื่องของตัวรถคันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับผม นี่นะครับผมห้องเครื่องสวยเดิมสภาพดีนะครับคุณผู้ชมครับนะตำแหน่งน็อตต่างๆน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมๆไม่เคยขยับเลยนี่นะครับสวยงามสภาพดีนะครับคุณผู้ชมครับถ้าอยากจะชมเพิ่มเติมเนี่ยนะครับผมให้ฟิลเจาะจงให้ได้เลยว่าอยากจะชมตรงจุดไหนตำแหน่งไหนสามารถบอกฟิลได้เลยนะครับในเรื่องของการออกรถทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับกรณีถ้าเราจะซื้อเงินผ่อนนะครับเราก็มีทางไฟแนนซ์รองรับนะครับผมก็เดินทางไปเซ็นเอกสารถึงที่บ้านนะครับหรือไม่ใช่เพียงแค่คันนี้สนใจคันอื่นๆยี่ห้ออื่นๆที่อยากจะได้ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมทักหาผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับ 099 202 9994 นะครับย้ำอีกทีหนึ่ง 099 202 9994 เบอร์นี้ยังสามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้ TOYOTA WISH เครื่องยนต์ 2.0 Q เกียร์ออโต้โมเดลปี 2004 นะครับผมตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ความเป็นครอบครัวเพิ่มความสุขยกระดับความสุขให้กับครอบครัวอย่างแท้จริงนะครับฝากไว้ด้วยราคาสุดคุ้มประหยัดมากๆเพียงแค่ 259,000 บาทเท่านั้นนะครับ 259,000 บาท save เงินในกระเป๋าได้เกินครึ่งล้านเลยทีเดียว วันนี้นะครับฟิลต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชม รอคุณเป็นเจ้าของอยู่นะครับ รีบตัดสินใจคันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับสำหรับคันนี้รถสวยเดิมสภาพดีมาก รู้จักเจ้าของเป็นอย่างดีนะครับฉะนั้นแล้วใครสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมรีบทักหาฟิลนะครับเป็นเจ้าของก่อนได้สิทธิ์ก่อนวันนี้ขอลาไปแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับ